นี่พี่น้องเอ้ย บ่าวเตชินก็กำลังทำความสะอาดเตียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายเป็นตากล้องให้บ่าวเตชินเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคน <laughs> ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเตชินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องช่องใหม่ๆพี่น้องเอ้ย กำลังปัดกวาดทำความสะอาดอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ครัวปูครัวปลาหากันแล้ว ซอยเวียกซอยงานกันรอบแรงพ่อพี่น้องเอ้ยจัดอีกรอบหนึ่ง ทางนี้ก็แผนกแม่ครัวพี่น้องเอ้ยซอยหอมซอยหยางไว้ น้องนัดพี่น้องเอ้ย สนีป่าโอ้โหสนีป่าคือเอาตังค์ขึ้นสูงพี่น้อง ขออนุญาตเอิ้นเพิ่นสนีป่าเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ทางนั้นก็เด็ดผักกระเดาพี่น้องเอ้ย ผักกระเดาอมขมผสมลาบไก่พี่น้องเอ้ย <laughs> อืม ครัวปูครัวปลากันแล้วเรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาครัวกับบ่าวเตชินแหน่แล้วก็ หลายผู้หลายคนช่วยกันอ้ายเอื้อน้องพี่น้องเอ้ย มาร่วมงาน
โอ้ยเอาอันรถดอกรถดีลงไป
ซอยเวียกซอยงานเพิ่นคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย
ไปเป็นนะไปโลดปลาผักหอมนะ
โอ้ แผนกแม่ครัวตอนนี้แขกในงานกับ เริ่มจากเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พังเบิ่งตอนแลงพุ่นแหละพี่น้อง จังสิ มีมาอีกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ทยอยเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน เบิ่งหม้อข้าวแลงง่ายพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าสิค่ำๆจักหน่อยพุ่นแหละ หรือว่า ถ้าเป็นฝั่งไทยเพิ่นสิว่าสิเย็นๆเพิ่นจั่งสิมาใหม่พี่น้องเอ้ย แขกทางนี้ก็ เริ่มเบาบางไปแล้วพี่น้อง ขอน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเสกกำลังเคลียร์กันอยู่พี่น้องเอ้ยดอกฟืนดอกไผ่ เบิ่งให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็ช่วง แลงๆหม้อข้าวแลงง่ายพี่น้องเอ้ยมันก็เลยสลวนกันในจักหน่อยหนึ่ง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวน้องนัดแสบตา <laughs> แสบตาแล้ว ทางนั้นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่ครัวกิน โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังน้อนี่ โอ้ครัวงัวพี่น้องเอ้ย <laughs> งัวน้อย งัวน้อยออกใหม่ อืมงัวน้อยออกใหม่แล้วมันตายพี่น้อง แม่มันเต็งบ่เลยจังไดแหละของพี่น้องเอ้ยมันก็ ครัวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังคั่วงัวพี่น้องเอ้ย งัวน้อยที่ว่าเฮาอันนั้นแหละเพิ่นเผามาก่อนแหละพี่น้อง เป็นตากล้องให้บ่าวเตชินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศค่อยค่ำลงแลงแล้ว ทางนั้นก็ แสผู้สาวเพิ่น อันนั้นล้างถ้วยล้างชามพี่น้องเอ้ย เพิ่นเผาเพิ่นหยังแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง <coughs> ปาโธ่มาทางนี้บาดนี้เปลี่ยน ซอยหอมจากจากอันอันนั้นแหละเป็นเด็ดหอมพี่น้องเอ้ย
มา
เอ้า
เฮาเฮามีแต่ แล้วบ่ ทาง เด็ดผัก มื้อนี้เฮามีแต่เห็ดแต่หอมๆ
อืม จะพอแล้วเพิ่นจัง
ตัวหอมไง เพราะว่าเราก็หอม
อืม
ไม่รู้ว่าหอมหรือมันเหม็นตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม
แต่เช้านะสิหอมอยู่ตอนนี้ละเหม็นแล้ว
ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยมันก็สิบ่ค่อยแจ้งปานใด เพราะว่าบ่าวเตชินเพิ่นยังไปหาดอกไผ่มาไต่พี่น้องเอ้ย
มาที่ไปดาวดอกไฟ
แม่นแหละ อืม มื้อนี้เฮารับเฮารับเป็นตากล้องให้แต่ละคนแต่ละคนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ มันกำลังแล่กำลังหยังพี่น้องเอ้ย
โรยหน้า ต้องคิดรายละเอียด
ทางนี้ก็ ผักบัวผักหอม
อันนี้ผักสะระแหน่แม่นบ่
หึ
สะระแหน่แม่นบ่
แม่นแหละเสริมบ้านเฮาสิเอิ้นผักเสริม
แต่ทางไทยเชิญผักละสะระแหน่เนาะสะระแหน่
ผักสะระแหน่แล้วก็ผักหอมใบเลื่อย
สะระแหน่นะไม่ใช่สะระแหน่นะ
แล้วก็หอมซี
หอมซีหอมบัว เอิ้นหอมลาวได้ผักชีค่ะ
บ่แม่นหอม
ผักชีลาว
หอมหอมซีนี่คือว่าบ้านเฮานี่เอิ้นผักหอมผักหอมป้อม ถ้าผักชีลาวกับผักชีลาว
ทางไทยผักชีบ้านเฮาเพิ่นสิเอิ้นผักชีลาว
แม่นแหละผักชีลาว
ผักหอมผักหอมป้อมเพิ่นสิเอิ้นว่าผักผักชี
ผักหอมชี
ผักชีซื่อ
เฮาก็เฮาก็บ่บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ยแบบว่าตะกี้เคยไปหลิ้นแหละ ก็เลยรู้จัก
ๆใช่
ไปหนองคาย ที่เฮาก็บ่รู้จักเลยแหละ <laughs> อยากได้หยังก็มีแต่ไปซื้อไปหยังก็มีแต่ชี้เอาโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> อัน เฮาไปอยู่เฮาไปอยู่นำอัน นายจ้างหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นพาไป เพิ่นพาไปแล้วก็ว่า อันอยากได้หยังก็มีแต่ชี้เอาแหละพี่น้องเอ้ยเว้าบ่เป็นตะกี้ ไปเป็นลูกจ้างเขาเจ้า แล้วเพิ่นไปหั้นไปนี่เพิ่นเอาไปนำพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่บ่เฮ้ย
เห็นอยู่จ้า
เห็นหุ่งไหม
ผู้เจ้าของช่องบ่าวเตชินกับพี่น้องเอ้ย
เห็นเห็นเราไหม เห็นสนีไหม สาวนั่งยิ้มเด้อสาวก็ได้
เห็นอยู่จ้า
เด็ดหอมเด้อมามามา โอ้ เห็ดคือคนบ่ฮู้จักกันนี่แหละ เออ ไอ้นั่งยิ้มอยู่ปุ้ยปุ้ยอยู่เฮ้ย เห็ดคือคนบ่ฮู้จักกันนี่มานั่ง
เพิ่นมาเด็ดหอมเด็ดหยังซอยพี่น้องเอ้ย
นั่งยิ้มอยู่ปุ้ยปุ้ยเฮ้ยนี่บางแน่พักหอมอันนี้กับบางแน่นี่
อืม
มันก็เหี่ยว
เพิ่นกำลังซำแหละ
เออสิเป็นตาใส่
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย บ่าวเตชินก็ซอยเวียกซอยงานครับ เฮาก็เลยเป็นตากล้องให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ยังเนาะ บ่เฮาเฮาเอาไปตั้งพักลวกอะไรเด้อตั้งกระทะเฮา เลือกออกจากนี่นี่เลือกออกจากนี่เลือก เออเลือกออกจากนี่
ตอนนี้บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วพี่น้อง ตะเวนหลับแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเวนหลับขอบฟ้าแล้ว ซอยกันเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีพื้นนะแม่นี่ บ่มีพื้นไหน
โอ้
นึ่งไปลวกหันมันบ่มีพื้น
บ่าว บ่าวเตชินนี่ไปหาเว้ากับผู้สาวอีกเนาะ โอ้ เพิ่นต้มจักเพิ่นต้มสิต้มหยังแหละพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำไว้พี่น้อง ผู้คนมาซอยเวียกซอยงานครับ หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็มีแต่แผนกพ่อครัวแม่ครัวเฮานั่นแหละเนาะ แขกคนก็เพิ่นยังบ่ทันได้มา จักหน่อยเพิ่นก็ทยอยมาแหละพี่น้องเอ้ย ทางนี้เพิ่นก็เด็ดผักเด็ดหญ้าเกียม ลวกผักลวกหยังพี่น้องเอ้ยผักกะเดากะโดนเกียมเมี่ยนผักติ้ว
บัดนี้อันนี้เฮาเด็ด
ผักกับลาบกับหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เก็บไว้ใส่ลาบ นี่นี่เอานี่ไปไปไปตั้งไว้กับอันผักบัวไป ตั้งแล้วเอาถุงยางมาเด้อเด็ดผักบัวกับบ่อนพละ เอาไปตั้งไว้นี่มา แล้วเอาถุงยางมาเด้อ
แขกคนก็ เริ่มทยอยมานำพี่น้องเอ้ย ผู้คนก็ยังบ่หลาย ในก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
บ่พาวเสียบไปยาวแช่ก่อนเรา แช่ก่อนเรา มาโลด
อืม
พี่น้อง คลิปนี้ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเตชินเด้อพี่น้อง แปลว่าเพิ่นเพิ่นนั่นให้สนีล่าให้สนีสิเอาซ่องเพิ่นได้บาทพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ซ่องสนีป่าได้จังได๋เนาะ
มือใหม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเตชินเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง